สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนสุขภาพศรีสวัสดิ์นะครับเป็นจุดนัดพบของตลาดนัดสีเขียวจังหวัดมหาสารคามแหล่งรวมนะครับสินค้าผลิตผลทางการเกษตรปลอดสารพิษจากชุมชนต่างๆทั่วจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตลาดนัดสีเขียวที่นี่พิเศษยังไงครับ
I know you're never gonna wake up. I gotta give up. But it's you. I know I should never call back. I let you come back. But it's you. Every time you touch me, and then you love me, I get a little bit breathless. I should've wanted, but it's you. Head in the clouds, got no weight on my shoulder. I should be wiser and realize that I've got
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแผงผักนะครับของโครงการตลาดนัดสีเขียวแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะถามพ่อนะครับว่าผักเหล่านี้นะครับมีที่มาที่ไปยังไงนะครับก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
โกศินทร์โกสวย
ครับคุณพ่อโกศินทร์เนาะครับ
ครับ
อันนี้มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
บ้านน้องโจดตำบลโคกตำบลโคกอครับอำเภอเมืองสารคาม
บ้านน้องโจดนะครับอันนี้ ครับ ครับโอ้อยู่อำเภอเมืองของเราเองอันนี้คือพืชผักจากบ้านหนองโจดนะครับซึ่งอยู่อำเภอเมืองนะครับทีนี้คุณพ่อครับความเป็นมาเนี่ยบ้านหนองโจดเราเนี่ยทำไมได้มาอยู่กับได้มาเข้าตลาดเขียวครับ
อ๋อเข้ากัน <laughs> คุยกับ
พัชรีตันเจดีค่ะแม่เป็นกรรมการตลาดเขียวค่ะเป็นเลขาอยู่ในเนี่ยเป็นกรรมการในตลาดเขียว
ครับ อ๋อกำลัง ครับ แสดงว่าแบบในหมู่บ้านหนึ่งเขาจะมีกรรมการอย่างเงี้ยครับอ๋อครับ
ใช่ค่ะแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีกลุ่มแล้วก็จะมีกรรมการของแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็มันจะมีเครือข่ายคือ
ครับ
มี6เครือข่ายอยู่ตรงนี้มารวมกันค่ะแต่ละเครือข่ายเขาก็จะมี
อ๋อครับ
พี่เลี้ยงของเขาเหมือนกลุ่มของแม่ในบ้านน้องเจียวตำบลโคกกอกก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นกส
อ๋อครับ
ค่ะเป็นสหกรณ์จังหวัดเป็นกสเป็นพี่เลี้ยง
ครับ ครับ
บางเครือข่ายก็จะมีสปกเป็นพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็จะมาขายรวมกันอยู่ตรงนี้ทุกวันอาทิตย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ความเป็นมาของบ้านน้องโจดก็ก่อนอื่นเราก็มีการจัดตั้งกลุ่มทำเกษตรปลอดสารค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็หาตลาดที่จะมาขาย
ครับ
เราก็เลยได้มาสมัครเป็นสมาชิก
ครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะตลาดนัดสีเขียวเนี่ยค่ะ
ครับ
สมัครเป็นสมาชิก แล้วก็มีการลงไปตรวจแปลงก่อนว่าเราไม่ใช้สารพิษอะไรผักปลอดสารพิษจริงไหม
อ๋
ก่อนเป็นเวลา1 ปีค่ะ
ครับ
สมัครอยู่1 ปีกว่าที่เราจะได้เข้ามาขายอยู่ตรงจุดนี้
อ๋อแสดงว่าเขาก็คัดกรองเราก่อน
ใช่ต้องคัดกรองค่ะ
How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
ทีนี้อันนี้มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านศรีวิไล หนองคูศรีวิไลจ้ะ
หนองคูศรีวิไล อำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองครับอันนี้ก็เป็นอีกแผงจากอำเภอเมืองนะครับ ทีนี้คุณน้าพะเยาพอจะบอกได้ไหมครับว่าบ้านหนองคูเราเนี่ย เขาเรียกอะไรเข้ามากับตลาดเขียวได้ยังไง
กลุ่มเกษตรอินทรีย์
อ๋อเอาเท่า
มีกลุ่ม
ครับ อ๋อมันมีกลุ่มอยู่แล้วแล้วเขาแบบชวนกันมาลงที่นี่
แม่น จ้ะ
ครับ
จ้ะ
น้าพะเยาได้แบบเข้าไปมีแบบได้ร่วมปลูกร่วมเลี้ยงไก่ร่วมอะไร
จ้ะไก่ก็ธรรมชาติเราปล่อยไว้นำทุ่งนาเราแหมจ้ะ
อ๋อ
แล้วผักเราก็ปลูกแบบอินทรีย์
อ๋อวิธีการก็คือเป็นแบบอินทรีย์เลยทีนี้เขาได้เข้ามาตรวจอะไรไหมครับ
แม่นจ้ะ ก็ตรวจไปตรวจแปลงตรวจข้าว มีหลายอย่างจ้ะ
เป็นบ้านเราตรวจกันเอง
จ้ะกรรมการตั้งกรรมการแหมจ้ะของกลุ่ม
กรรมการของตลาดเขียว โอ้ครับแล้วก็ไปตรวจกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็เป็นน้ำยา มีน้ำยาเพื่อไปตรวจหรือยังไง
บ่จ้ะก็เพิ่นตรวจ ดินเพิ่นก็สินั่นก็ได้เก็
อ๋อเอาเก็บตัวอย่างไปตรวจ
บดิน จ้ะกรรมการเก็บก็ไปตรวจต่างหากค่ะจ้ะ
ก็คือถ้าผ่านถึงได้มาขายที่นี่
ยิ้มหน่อยค่ะคุณแม่ค้าขอบคุณค่ะ <chuckles> สวยแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณน้าชื่ออะไรครับ
คุณแม่พัฒนานนท์ศรีราช
อ๋อคุณแม่พัฒนานะครับอันนี้เราก็มาจากบ้าน
มันแม่
แม่ ที่อำเภอเมืองเหมือนกันนะครับ
แม่
โอ้สินค้าในแผงนี้ก็จะแตกต่างจากแผงของแม่ลำพึงนะครับอันนี้เป็นผักปัง
ผักบังผักหวานแล้วก็ผักตำลึง
นะครับ โอ้ผักหวาน
หวานบาน
โอ้ผักหวานบ้าน มีตำลึงด้วยอันนี้เขาเอิ้นมักหยัง
เออเมาเมา
<laughs> มักเมาเนาะอ๋อแต่นี่
มาเมา <laughs> จ้า
ครับสีแดงๆเลยแล้วก็มีพร้อมพริกเกลือ
มันมีดำมันท่านได้ดำไม่รู้
ครับ
มันสี
แล้วก็มีอ๋อนี่มีข้าวต้มหมูด้วย
ข้าวหมู
นะครับ ตะกี้เราไปโป๊ะนะฮะถามว่าข้าวต้มเขาใส่หมูไหมนะฮะข้าวต้มหมูอยู่แผงนี้นะครับ แล้วก็มีอ๋อมีหน่อไม้ส้มมีอะไรด้วยทีนี้
อันนี้ข้าวต้ม
ครับ
ต้มมัดธรรมดาอันนั้นก็ต้มมัดต้มผัดใส่ถั่วใส่กล้วย
ครับ อันนี้เราทำเองเหรอครับหรือเรามาอ๋อทำเองหมดเลย
แม่
เราในเข้าช่วงปีไหนฮะตอนนั้น
มันเฮ็ดได้นับตังก็เฮ็ดได้นับปีก็เฮ็ดได้
ครับ เราหมายถึงว่าเราเข้ามากับตลาดเขียวในปี้พศอะไร
โอ พ.ศ. 47
โอ้47
จ้ะ
โอ้ตั้งแต่แรกๆเลย
แม่นเริ่มแรก47
โอ้แปลว่า10 กว่าปีแล้วนะตอนนี้ครับอยากถามความรู้สึกว่าที่เราได้เข้าร่วมกับตลาดเขียวเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
แม่น มันก็ดีแหล้วเพราะว่ามีรายได้เข้าบ้านจั่งซี้นะแต่ธรรมดามันบ่มีรายได้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ขายทำปกติเราโดนโดนจั่งได้ขายจั่งซี้แหมอันนี้มีตลาดนัดเราได้มาทุกอาทิตย์บ่ล่ะ
ครับ
มีรายได้เข้าบ้าน ประจำ ช่วงตะกี้ก็ขายงานขายดีดิมีไก่มีหยังก็มาขาย
ครับ อ๋อครับ
แม่น
ครับ
เฮ็ดไก่มาขายนำแต่กี้เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ด
ครับ เออเรา
เฒ่ามาแล้วก็เลยบ่อยากขาย <laughs>
ครับ แต่ว่าคือเราก็เลือกได้ว่าเราจะขายอะไรไม่ขายอะไรเงี้ย
จ้า แม่นอันนี้แม่เลยมาเฮ็ดข้าวต้มอันนี้
ครับ
เลยบ่เฮ็ดไก่บ่เฮ็ดของสดมาขายนะ
ครับ ก็ถือว่าได้ข้อมูลนะครับจากบ้านแม่เยอะเลยนะครับว่าต้องขอบคุณคุณนามากๆครับขอบคุณครับ
แม่น จ้าลูก
คุณน้าชื่ออะไรครับเนี่ย
วิจิตตาสุวรรณสมค่ะ
โอ้ครับ พอดีเราไปเดินตลาดเขียวมาส่วนมากจะมีแต่พืชผักนะครับเห็นแผงนี้นะครับเป็นปลานะครับก็เลยน่าสนใจนะครับอันนี้เป็นปลา
จ้า ปลาแม่น้ำซี่ค่ะ
อ๋อเป็นปลาแถบบ้านเรานี่เอง
จ้า
ทีนี้คุณนาวิจิตตามาจากบ้านอะไรครับ
หนองผือบ้านหนองผือตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่ค่ะ
อ๋อโกสุม
โกสุมค่ะ
ก็คือแม่น้ำชีตรงนั้นก็คือแบบอยู่ในพื้นที่เรา
จ้า
อ๋ออันนี้ก็คือจับมา
จ้า
มีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลาคอปลาตะเพียนปลาย่อนปลาจออันนี้ปลาบึกปลาคอค่ะปลานิ่น
โอ้มีปลาบึกด้วยนะครับ
จ้า
นึกว่ามันมีแต่น้ำโขงน้ำอะไร
โอ้มีค่ะน้ำซี่ก็มีค่ะ
น้ำชีบ้านเราก็มีนะครับอันนี้ก็คือปลาธรรมชาติหรือว่าเขาเลี้ยงนะครับ
จ้า จ้าปลาธรรมชาติค่ะ
โอ้ปลาธรรมชาติเลยนะค็รับ
ก รับซื้อเพื่อนนั่นแหละแม่หาว่าได้ดอก
อ๋อครับ ครับทีนี้ที่เขารับตลาดเขียวเนี่ยก็คือเขาอันนี้เขาได้ตรวจเหมือนผักไหมฮะ
ตรวจคือกันค่ะเขาก็ไปแบบตรวจแปลงคือกันแต่ที่เราไปเบิ้งแม่น้ำการหาวิธีหาแบบใดแบบใดนะคะ
ตรวจคือกัน ครับ อ๋อ ครับเขาก็จะดูเป็นวิธีหาที่เป็นแบบธรรมชาติแบบนี้
มี จ้าจ้า ให้บ้านหาก็ไปดูแล
ครับ ครับทีนี้ อันนี้ถามเป็นความรู้สึกนะครับเป็นคำถามส่งท้ายแล้วก็คือคุณน้ารู้สึกยังไงกับการที่เราได้มาขายอยู่ที่ตลาดเขียวนี่ด้วย
จ้า โอ้ดีใจเนาะมาพ้อเพื่อนบ้านมาพ้อพี่น้องต่างๆว่าดีใจนะคะได้เงินไปพร้อมสำคัญ
ครับ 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 ก็วันนี้นะครับเราได้ข้อมูลจากบ้านหนองผือนะครับอำเภอโกสุมพิสัยด้วยนะครับขอบคุณคุณน้าวิจิตรามากๆครับ
<laughs> จ้า จ้า
ฉันชื่อบุษบา ญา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  ญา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  นานาชื่อบุษบา ญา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 
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์คนที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบริเวณตลาดนะครับ อยากสอบถามแม่ว่า ทำไมแม่เลือกมาซื้อของที่ตลาดนี้ครับแม่
อ๋อหนึ่งเป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษ แล้วส่วนมากถ้าเราทานแล้วจะ มีผลประโยชน์ต่อสุขภาพ พวกกล้วยพวกผักทุกอย่างจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษ
โอ้
ค่ะ พวกปลาพวกอาหารต่างๆแบบนี้ แล้วก็หนึ่งราคาก็ถูกด้วย และแม่ค้าก็อัธยาศัยดี
แล้วแม่รู้จักตลาดนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อเพราะว่าแม่บ้านอยู่ข้างๆแล้วก็จะชอบมาเดินตลาด สีเขียว
โอ้
จ้ะบ้านอยู่ติดตรงนี้ ส่วนมากชาวบ้านแถวนี้ก็จะมาซื้อเพราะว่าจะมีเฉพาะวันอาทิตย์
ครับผม
แม่มาบ่อยเลยใช่ไหม
ก็มาทุกวันอาทิตย์อ่ะ โอ้ ที่จะมาซื้อพวกใบเตยพวกดอกไม้พวก พืชผักสวนครัว ก็จะมีมาขายไง แล้วเฉพาะปลาเขาจะเป็นปลาที่ไม่ใส่ผงชูรส
โอ้
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่ซื้อหยังค่ะ
แม่เกียงลูก
แม่เกียงแม่มาซื้อหยังมื้อนี้ถ้าใดๆแนวซื้อเลยบ่คะ
แม่สิมาหาเบิ่งไข่ เบิ่งไข่เบิ่งบักฮุ่งเบิ่งปลาไปซั่นล่ะลูก
อ๋อ จ้า
ลางเที่ยก็ไก่
อืม แม่เป็นคนแถวนี้บ่ค่ะหรือ
คนบ้านแม่อยู่มอใหม่แต่แม่เฮ็ดงานอยู่เป็นแม่บ้านท่องเที่ยวอยู่ จุฬาค่ะลูก
แม่คือหูจักตลาดนี้ค่ะ
โอ้ยก็แม่อยู่นี่มาตั้งแต่
ก็เห็นแม่นบ่ค่ะ
แม่มาอยู่นี่ตั้งแต่หลายปีแล้วแม่ เป็นคนส่ำคนบ้านโนนแล้วเพราะว่าแม่
มาเฮ็ดทำงานตั้งแต่ แต่ก่อนแม่เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารตามสั่งบัดนี้ผอ.เพิ่นไปกินข้าวเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยขอแม่มาเป็นแม่บ้าน มาเป็นแม่บ้านก็เป็นแม่บ้านอยู่สำนักงานการท่องเที่ยวอยู่ ตั้งแต่ปี53
ค่ะ
ก็เท่าปานนี้ล่ะลูก
แล้วแม่มาตลาดนี้ดูบ่ค่ะ
ทุกมื้อค่ะมื้อละ4รอบพู้น
อ๋อ ก็คือทุกวันอาทิตย์นี่แม่สิมาทุกอาทิตย์เลย
แม่น
แม่ เป็นหยังแม่ค่อยเลือกมาตลาดนี้จ้ะ
แม่ความพึงพอใจ
สารมันปลอดสารบ่แม่หรือว่าจังไดมันเป็นคุณภาพดีเนาะ
แม่น มันของบ้านๆแล้วก็บ่แพงพร้อม
ของ อ๋อจ้ะ
จ้ะ
จ้าเท่านี้แหละค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะลูก
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวาน
โหระพาไม่มี
ซื้ออะไรมาครับวันนี้
ซื้อผักเขาเรียกว่าอะไรผักบุ้งค่ะผักบุ้ง
ผักบุ้งเอาไปทำอะไรคะ
ไปกินหมูจุ่มค่ะ
นะคะอันนี้เป็นลูกค้าคนหนึ่งของเรานะครับอายุเท่าไหร่คะนี่
22ค่ะ
มาจากไหนคะ
มมสค่ะ
โอ้พูดเหมือนไม่รู้จักกันเลยนะ <laughs> เอาค่ะตามสบายค่ะ ครับแล้วในที่สุดนะครับเราก็มาถึงแปลงเกษตรนะครับของโครงการตลาดเขียวที่อยู่ที่บ้านหนองโจดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับนะครับเกษตรกรนะครับที่ มีส่วนร่วมนะครับในแปลงเกษตรนี้นะครับท่านหนึ่งนะครับก่อนอื่นขอสวัสดีคุณแม่ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ชมบานสีค่ะ
ครับแม่ชมบานศรีนะครับอันนี้แปลงของอันนี้เป็นของเราเองเนาะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในบริเวณนี้ก็มีของเราเองคนเดียวหรือว่ามีของคนอื่นด้วยครับ
จากลอกนี่แหละ ไปถึงนั่น
ครับแต่ว่าด้านหลังไปก็จะเป็น
ด้านหลังก็เป็นอีกแปลงหนึ่งคนละล็อกคนละล็อก
ครับ แสดงว่าของตลาดเขียวทั้งหมดนี่คืออยู่แถวๆนี้หมดเลย
แต่ แมน
อ๋อแล้วก็ของเรานี่คือในแปลงหนึ่งๆเนี่ยเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียวใช่ไหมครับหรือว่า
แมนบ่ปลูกอย่างเดียวปลูกทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินได้ที่ขายได้เหลือกินเขาก็ขาย
ครับ อย่างเช่นอันนี้ตอนไปสอบถามตลาดมาเนาะสินค้าหลักของบ้านหนองโจดคือมีถั่วฝักยาวอย่างแปลงของเรานี่ก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับ
จ้ะอันนี้ติดโลแล้วอันนี้กำลังติดขึ้นข้าง
ครับทีนี้คุณแม่ครับในเวลาเก็บเกี่ยวนี่ก็คือในช่วงประมาณเดือนหนึ่งนี่เราเก็บได้ บ่อยไหมครับหรือยังไง
เขาเก็บทุกอาทิตย์คือวันอังคารกับวันศุกร์อาทิตย์ละสอง
แสดงว่าในเดือนหนึ่งๆเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเพื่อหารายได้ได้เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
จ้ะ คันพวกตลาดเขียวอันนี้เขาไปตลาดต้นบกม่วงบ่เขาบ่ได้ไปตลาดเขียวน้ำเขาพวกตลาดเขียวกับไป
อ๋อ
กับมี
อ๋อมีช่องทางในการขายสินค้าหลายหลายช่อง
จ้ะกับไปบางคนกับไปบ้านหนองแวงน้ำ
อ๋อ
ตลาดต้นบักม่วงเจ้าบัดตลาดที่เห็นว่าแม่กับบ่จักซื้อ
ก็มีหลายๆตลาดเนาะก็เป็นตลาดดังตลาดหลักๆนั่นแหละครับ
ค่ะ
ทีนี้ของเรานี่เป็นเกษตรปลอดสาร
ปลอดสารจ้ะ
ใช่ไหมครับก็คือไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยอะไรเลยทีนี้เราใช้อะไรแทนไหมครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยชีวภาพ
เฮาเฮ็ดเองหมักเองเฮ็ดใส่เองแล้วก็เฮ็ดน้ำหมักถังน้ำหมัก
อ๋อเป็นน้ำหมัก
ถังน้ำหมักเฮาสิเฮ็ดไว้สู่สวนสู่สวน
ครับ
หมู่หนึ่งหมักไล่แมลงหมู่หนึ่งผักหมักบำรุงพืช
อ๋อก็มีทั้งไล่แมลงด้วยครับ
จ้ะแล้วก็เฮาก็ปลูกต้นอันดาวเรือง
ครับ
นั่นน่ะก็ดาวเรืองขึ้นเต็มไล่แมลงน้ำมันเป็นกินมันเป็นกินฉุน
อ๋อดาวเรืองนี่คือไล่ แปลงเกษตรนี่เขาได้มาตรวจอะไรเราไหมครับ
พวกกันมาอยู่ คันพวกตลาดกรรมการตลาดเขียวเนี่ยเขาสิมาทุก3 เดือนแล้วเขาก็สิเก็บผักผู้ใดมีผักหยังเขาก็เอาไปตรวจเขาสิมี
น้ำยาเปล่าครับ
แมน น้ำยามาเฮ็ดมานี่เจ้าว่าแม่ก็เคยไปเฮ็ดอยู่หรอกเจ้าว่าเพิ่นเอิ้นว่าน้ำยาอิหยัง
โอ้แสดงว่าเขาก็ตรวจสอบเข้มอยู่กว่าจะไปขายเขาได้
แมน คันไปขายตลาดคันถ้าเอาของนอกไปขายนี่กรรมการเขาก็สิไปซุ่มว่าของผู้ใดปลอดสารบ่ปลอดสารสิคันถ้าผู้ใดคืนเอาของที่บ่ปลอดสารนี่ไปเอาสมมุติว่าไปเอาตลาดน้ำตลาดต่างๆล่ะน้ำไปรับน้ำแม่ค้าน้ำมันรถจังสิเขาสามารถตรวจสอบแล้ว เขาก็จะบ่ให้เขาไปขายเลย
คือ
คือตัดสิทธิ์ของสมาชิกผู้นั้นเลยวันเถอะ
เข้มงวดอยู่
จ้ะเข้ม
เนาะเข้มงวดทีนี้อันนี้ของเราเนี่ยเราปลูกขายอย่างเดียวหรือว่ากินด้วยขายด้วย
ปลูกกินปลูกขายปลูกแจกพี่แจกน้อง
มันก็เพียงพอใช่ไหมครับ
กับพ่ออยู่ได้
ก็ถือว่าเป็นอันนี้เป็น part หนึ่งเนาะหลังจากที่เราไปดูที่ part ของการขายแล้วนะครับ อันนี้มาดูที่ part ของการผลิตก็ถือว่านะครับได้มาเห็นนะครับขั้นตอนจริงๆ แล้วก็พื้นที่จริง ๆ ของแหล่งเกษตรปลอดสารพิษที่ส่งสินค้าไปที่ตลาดเขียวนะครับ เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าขั้นตอนต่างๆ ที่บอกเอาไว้ในตามโครงการเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจากเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับที่ให้ข้อมูล
ค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอาชีนมสดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ ในวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ จะไปสำรวจตลาดเขียวกันครับ ในรายวิชาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเดินตลาดกันแล้วนะครับ แต่เพื่อนบอกว่าไม่มีเงินทำทุนฮะ วันนี้จัดเต็มกับงบตลาดเขียวของเรานะฮะ
นี่
ลงทุนนะฮะเนี่ยเพื่อทำการ research วิชานี้นะฮะอาจารย์จ่ายด้วยนะครับ